สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
เอาคุณงามความดีมากอบโกยเอาคุณงามความดีเอาบุญกุศลดีธรรม
วันนี้นะคะงานบุญกฐินที่วัดถ้ำไตรไตรรัตน์นะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็
ให้เราท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตจนได้มรรคผลนิพพานในพุทธกาลข้างหน้านู้น
ทุกคนที่มาจากหลายๆพื้นที่นะคะ
นะครับ
ก็เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะ ร่วมบุญกันนะคะในวันนี้นะคะ มีโรงทานด้วยนะคะ ทุกคนช่วงเช้านะคะ ค่ะวันนี้นะคะให้ชมภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะ ค่ะช่วงบ่ายๆนะคะ ทุกคนก็จะมีการทำพิธีนะคะ ในการทอดกฐินด้วยนะคะ ช่วงบ่ายนะคะของวันนี้ค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
นี่วุ้นนะคะ วุ้น
ค่ะให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศโรงทานเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยน่ารักจัง
ค่ะจุดนี้ก็จะเป็นวุ้นนะคะ ถ้วยเล็กๆนะคะ ทุกคนแต่มีหลายๆสีให้ทุกคนได้
วุ้นหลากสีเนาะนี่
รับประทานกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะใส่
น่ารักมากเลย
แบบนี้นะคะ บรรจุแบบนี้นะคะ ทุกๆคนก็จะได้รับประทานนะคะ เป็นของหวานขนมหวานนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ ค่ะก็พาเด็กๆมาด้วยนะคะ ทุกคนในวันนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็สดชื่นนะคะ ก็แดดไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ แต่ช่วงกลางวันจะแดดร้อนมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ช่วงเช้าประมาณ แปดโมง เก้าโมง สิบโมงนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มสดใสนะคะ ผู้ที่มาร่วมบุญนะคะ แล้วก็มาโรงทานนะคะ ก็มีความสุขสนุกสนานนะคะเป็นการแบ่งปันนะคะ
นมนมนมนะคะนมนมนม
เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ
แล้วโดน
บรรยากาศนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ช่วงจุดบริเวณนะคะมีนมนะคะ
หลอดเหลือก็ได้ให้
น้ำดื่มนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ให้เด็กๆ แล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้กันด้วยค่ะ
ข้าวต้มมัดจ้า จ้าจ้าจ้า นั่นแหละคนมาที่หลังจะได้กิน <laughs> ข้าวต้มมัดนะคะอันนี้
สบายดีไหมหนู
จ้า
เหมือนดูผิวพรรณสดใสนะหมูเนี้ย
จ้า <laughs>
เป็นไงมั่ง
ค่ะจุดนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะทุกคนค่ะนะคะ เป็นโรงทานขนมจีนนะคะ ให้ทุกคนได้รับขนมจีนนะคะ น้ำยานะคะ หลากหลายเลยนะคะ ให้ทุกคนได้รับประทานกันเต็มอิ่มเลยนะคะ คิวยาวมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะค่ะ ทุกคนบริเวณนี้นะคะเนี่ยค่ะ ขนมจีนเยอะมากๆเลยเส้นขนมจีนน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เสริมด้วยนะคะ น้ำชาเขียวชาเย็นนะคะ เป็นขวดเป็นกล่องแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเผือกหอมนมสดนะคะ
ขนมจีนมีชาเขียวนะคะ
หลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนอิ่มบุญกันนะคะ ทุกคนที่เป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับนะคะ ก็มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะคะ ทุกคนค่ะค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยในวันนี้นะคะ ค่ะจุดนี้ก็จะเป็นข้าวซอยนะคะทุกคนไม่ใช่ราดหน้านะคะทุกคนแต่ว่า
ทุกทุกท่านที่มาก็โอ้เนาะอิ่มอกอิ่มใจกันเนาะครับเนาะ ผม พูดไม่ออกเลยนะครับ
แถวนี้นะคะ ยาวมากๆเลยนะคะทุกคนที่มารอรับข้าวซอยนะคะ
นี่เขาเรียกอะไรคะ ไม่ใช่ราดหน้าหมี่กรอบใช่ไหม
มาวันนี้
ค่ะก็ไม่ค่อยม
อ๋อข้าวซอยโอ้
ีมาโรงทานสักเท่าไหร่นะคะทุกคนขานี้
สาธุ
ป้าย
ก็มี
อนุโมทนา
ชื่อ
เครื่องเยอะ
สาธุด้วยนะ
ที่ติดเอา
มากๆ
คะ
ไว้
เลยนะคะไม่ว่าจะ
เป็นข้าวซอย
ที่
เป็นหอม
นะคะทุกคน
เต็นท์นะครับนะ
เจียว
ไม่ค่อย
นะคะ
ขอให้ดู
ได้มีให้เห็นเท่าไหร่
อ่าแล้วก็
ที่นั่นนะครับนะ
นะคะ
หอมแดงหั่นแล้วก็
ดังนั้นพี่น้องครับ
มีอะไรอีกเนาะมีผักกาดผักกาดดองนะคะทุกคนแต่น้ำยาของเขานะคะแบบเข้มข้นใส่ไก่นะคะใส่
ผู้ที่ยังไม่ได้มาเออก็ไม่เป็นไรที่มาแล้วก็ขอเชิญด้านในได้เลย กฐินนี้นะครับวันนี้นะครับจะ
เนี่ยเขาจะเป็น
หมู
ทอดใน
แบบนี้นะ
ก็ได้นะคะ
เวลาบ่าย
คะโรยกระเทียม
ทุกคน
โมง
เจียวนะคะ
คือน่ารับ
นะครับ
ได้
ประทาน
เวลาบ่าย
แล้ว
มากๆเลยนะคะเครื่องเยอะมากๆเลยนะคะทั้ง
โมง ดังนั้น พี่น้องคงจะ
สาธุ
มะนาวเพิ่มเติมไป
ทราบนะครับเนาะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
อีกด้วยนะคะ
ไม่ใช่จะทอดเดี๋ยว
คะ
ทุกคนค่ะ
นี้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะ
ดังนั้นพี่น้องมาร่วมบุญ
ค่ะทุกคนมารอรับนะคะโรงทานเยอะมากๆเลยนะคะ
ก็มาร่วมที่ข้างในก็ได้หรือจะบริจาค
ค่ะใครจะเป็นผู้ให้นะคะ คือขอให้ บุญกุศลนะคะหนุนนำขอให้ทุกท่านนะคะมีความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะทุกคนค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ
ทุกชาติตลอด คนเรานะเกิดมานะครับนะ อายุนั้นไม่เกินเขาบอกเฉลี่ยแล้วไม่เกินเจ็ดสิบห้าปี
ค่ะบริเวณนี้นะคะจุดนี้ก็จะเป็นขนมจีนเหมือนกันนะคะ
นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับเดี๋ยวนี้
ค่ะแล้วก็มีผลไม้นะคะม
ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว
ีขนุนนะคะทุกคนขนุนน่าทานมากๆเลยนะคะหลังจากนี้นะคะก็จะให้ทุกคนนะคะได้ชมภาพนะคะบรรยากาศนะคะต่างๆนะคะให้ทุกคนได้ชมนะคะนี่ค่ะ เป็นการร่วมนะคะด้วยช่วยกันนะคะบางคนก็มาสมทบบุญคนละ สิบ ยี่สิบคนละสามสิบ ห้าสิบอย่างนี้นะคะร่วมหนุนนำนะคะเล็กๆน้อยๆช่วยกันนะคะทุกคนค่ะค่ะวันนี้นะคะทุกคนก็ได้อิ่มบุญนะคะกันเต็มที่เลยนะคะค่ะช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการทำพิธีนะคะทุกคนทำพิธีช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการทำพิธีทอดกฐิน